สวัสดีนะครับท่านผู้เข้ารับฟังทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทางสมาคมโรคเบาหวานนะครับที่เชิญผมมาแชร์ในวันนี้นะครับก็ที่จะมาแชร์ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อไม่ยากครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ในการแก้ปัญหาปัสสาวะเล็ดในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่จะพูดในวันนี้เนี่ยก็คือจะมีอยู่2หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกก็คือทำไมเราต้องมาบริหารอุ้งเชิงกรานด้วยนะครับแล้วอันต่อมาก็คือ การบริหารอุ้งเชิงกรานเนี่ยเราทำกันยังไง นะครับ อันแรกนะครับหัวข้อแรกดูรูปค่อนข้างจะน่าตกใจนะฮะแต่อันนี้จะเป็นการรูปที่ค่อนข้างเห็นภาพว่าอันนี้เป็นการท่าบริหารอุ้งเชิงกรานแบบหนึ่งนะครับหรือว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมแบบหนึ่งซึ่งเราจะสามารถในผู้หญิง นะครับก็จะคล้ายๆว่ามาถ่วงเวทบริเวณอุ้งเชิงกรานตรงนี้แหละซึ่งจริงๆแล้วตัวเวทตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้งบริเวณช่องคลอดหรือทางทวารก็ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นการฝึกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ มาหัวข้อนะครับว่าทำไมต้องมาบริหารอุ้งเชิงกรานด้วยตะกี้อย่างที่ตะกี้อาจารย์ได้พูดไปในคนไข้เบาหวานเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น การที่ปัสสาวะมีปัสสาวะเล็ดต้าเนี่ยครับส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากเรื่องของอุ้งเชิงกรานหย่อน นะครับแล้วพออุ้งเชิงกรานหย่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับอันแรกก็คือปัสสาวะเล็ดนะครับหรือว่า urinary incontinence นะครับอันต่อมาก็คือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าบริเวณอุ้งเชิงกรานหย่อนนี่นะฮะ ก็จะทำให้เกิดเราเรียกว่าช่องคลอดหลวมนะครับหรือว่า loose vagina ได้นะครับ อันต่อมาถ้ามีการอุ้งเชิงกรานหย่อนมากๆนะฮะเราอาจจะเกิดการที่อุ้งเชิงกรานหลุดออกมาหรือที่เราเรียกว่า pelvic floor prolapse ได้นะครับซึ่งก็อาจจะเห็นตัว ทวารหรือตัวช่องคลอดตัวมดลูกหลุดออกมาให้เห็นภายนอกได้อย่างนี้นะฮะ อันต่อมาก็คือตัว rectal prolapse หรือว่าตัวทวารหลุดออกมาอันนี้ก็คือผลพวงที่เกิดจากการที่มี อุ้งเชิงกรานหย่อน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่หย่อนแต่ละทีเนี่ยมีปัญหาไม่ว่าจะทางปัสสาวะอุจจาระก็ได้นะครับหรือว่า มีส่งผลต่อเรื่องเพศก็ได้ซึ่งในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ย ก็จะส่งผลต่อเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ตะกี้อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยคนไข้เบาหวานเส้นประสาทส่วนปลายก็คือจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการควบคุมเรื่องปัสสาวะก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดพวกปัสสาวะเล็ดได้ ก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้นะครับว่าเราจะสามารถบริหารอุ้งเชิงกรานกันได้ยังไง นะครับอุ้งเชิงกรานเราเรียกว่า pelvic floor strengthening exercise นะครับซึ่งในท่าที่เห็นในสไลด์ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นท่าที่ เป็นผู้หญิงนะครับเขาก็จะเอาเท้าเนี่ยไว้บนลูกบอล นะครับลูกบอลโยคะเนี่ยแล้วก็ยกหลังขึ้นอันนี้ก็จะเป็นท่าที่เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ pelvic floor หรือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะฮะการบริหารอุ้งเชิงกรานง่ายๆหรือบางทีเนี่ยมันจะเรียกว่า Kegel exercise นะครับถ้าเราไม่รู้จัก feel ว่าการทำบริหารจะทำยังไง ให้เราคิดว่าการกลั้นตดนะฮะซึ่งการกลั้นตดตรงนี้เนี่ย ก็คล้ายๆว่าสมมติเรากำลังจะผายลมและกำลังจะตดแล้วมีคนเดินผ่านเราพอดี เราต้องการจะกลั้นเอาไว้อันนี้นี่คือจะเป็นความรู้สึกของการทำ Kegel exercise นะครับหรือในบางครั้งเนี่ยการทำ pelvic floor หรือทำ Kegel exercise เนี่ย ถ้าบางคนทำไม่เป็นนอกเหนือจากการกลั้นตดอาจจะเป็นการรู้สึกอาจจะเป็นการกลั้นฉี่ก็ได้สมมุติว่า ในคุณผู้ชายอย่างเงี้ยฮะเราไปเข้าห้องน้ำแล้วมีคนเดินผ่านมาพอดี เราก็จะขมิบเอาไว้ไม่ให้ปัสสาวะไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็คือการกลั้นฉี่อันนี้จะเป็น feeling ของการความรู้สึกของการกลั้นหรือการทำ Kegel exercise ที่ทำให้รู้สึกได้ง่ายๆนะครับหรือในบางครั้งเนี่ย การ Kegel exercise เนี่ย ก็บางคนในบางของต่างชาติเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบเอาไว้ ว่าให้คล้ายๆเราเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับแล้วบนเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยมีหินวางอยู่ แล้วเราจะพยายามทำไงก็ได้เนี่ยให้เอาตัวช่องคลอดหรือตัวทวารของเราเนี่ยหนีบหินขึ้นมานะครับหรือว่าการขยุ้มหินขึ้นมาจากเก้าอี้นะฮะอาจจะฟังดูน่ากลัวหน่อยๆนะฮะแต่ว่าเนี่ยเป็นการฝึกให้รู้สึก imagine ว่าการขยุ้มหรือการทำ Kegel exercise ที่ถูกต้องทำยังไง นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวสไลด์ที่บอกว่าหลักการของการทำ Kegel exercise ง่ายๆนะฮะก็คือ จะมีการทั้งเวลาที่เรานั่งหรือแม้กระทั่งเรายืนนะครับถ้าเราจะไม่ได้ฝึกตามท่าตรงนี้เนี่ยก็คือฝึกอย่างที่บอกคือการขมิบตอนที่เหมือนเราจะผายลมหรือการที่กั้นปัสสาวะไม่ให้ปัสสาวะออกนะฮะ เราสามารถทำได้ทั้งท่าตอนท่านั่งท่ายืนหรือแม้กระทั่งตอนเดินก็สามารถทำได้นะครับแต่บางคนเนี่ยพอเราแนะนำไปอย่างนั้นแล้วถึงแม้จะบอกให้มีความรู้สึกในการ กั้นปัสสาวะหรือกั้น เรื่องตดและเรื่องการผายลมแล้วเนี่ยก็ยังมีการฝึก ทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับโดยการ ก็จะเป็นการให้คนไข้นะฮะนอนหงายนอนราบกับพื้นนะครับ แล้วก็ เป็นการ จะเห็นแล้วก็ให้เป็นการยกก้นขึ้นมานะครับยกตัวสะโพกขึ้นมา แต่หลักการในรูปที่2นะฮะในการที่จะยกก้นขึ้นมาเนี่ยเราต้องขมิบตัวก้น ของเราก่อนนะครับแล้วค่อยยกตัว สะโพกขึ้นมาข้างบนเพราะว่าถ้าเกิดเรา ไม่ขมิบก้นก่อนเนี่ยมันจะเป็นการที่บริหารตัวขากับกล้ามเนื้อมันจะไปลงที่กล้ามเนื้อขากับกล้ามเนื้อหลังเป็นหลักซึ่งอาจจะทำให้มีอาการปวดหลังได้เพราะฉะนั้นหลักการของการทำคีเกล ในท่านอนหงายและทำตัว สะพานโค้งขึ้นมานะฮะต้องขมิบก้นเราค่อยยกก้นขึ้น นะครับซึ่งเราจะทำตรงนี้3วินาที นะครับก็คือขึ้น3วิแล้วก็ลง3วิทำอย่างเงี้ย10ครั้ง นะครับถ้าทำได้คือทำเช้าทำเย็นนะฮะแต่ถ้าเกิด จะมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือพอขึ้นปุ๊บอาจจะมีการขึ้นแล้วก็ค้างเอาไว้สัก5วินาทีก็ได้เพื่อเราจะฝึกกล้ามเนื้อในการกล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อในการ ขยับตัวเร็วกับขยับตัวช้านะครับเราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อทั้งสองอย่างก็คือการ ขมิบแล้วยกขึ้นแล้วก็ลงเลยขึ้นปุ๊บลงเลยอีกอันหนึ่งก็คือการขึ้นแล้วก็ค้างเอาไว้ นะฮะเพื่อเราจะ ฝึกกล้ามเนื้อให้ทั้งกล้ามเนื้อที่มีการหดตัวเร็วกับหดตัวช้า หรือในบางครั้งเราก็จะใช้การ squat ก็ได้นะครับแต่การ squat ตรงนี้เราก็ต้องมีการขมิบก้นตอนที่จะย่อตัวลงเหมือนกันเพื่อจะสามารถที่มีการ ขมิบอุ้งเชิงกรานให้มากขึ้น นะครับอันนี้คือการฝึก Kegel Exercise นะครับซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คือจะมีการใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมละเช่นเป็นการทำ ball squeeze หรือการชันเข่าขึ้นมาแล้วเอาตัวลูกบอล หนีบเอาไว้ในระหว่างขาเพื่อให้มีกล้ามเนื้อของอุ้งเชิงกรานแข็งแรงมากขึ้น นะครับหรือตะกี้ที่ให้ดูคือการใช้เวทถ่วงซึ่งอันนี้จะดูน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่จริงๆในเมืองนอกก็มีคนใช้เหมือนกัน นะครับคือนอกจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการฝึกกล้ามเนื้อรอบๆสะโพกของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเหยียดหลังกล้ามเนื้อย่อตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือจุดประสงค์คือทำให้กล้ามเนื้อรอบสะโพก แข็งแรงเพราะว่ากล้ามเนื้อสะโพกที่แข็งแรงก็เป็นกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่แข็งแรงไปด้วย นะครับนอกเหนือจากการทำให้แข็งแรงปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยเหมือนกัน นะครับซึ่งการยืดเหยียดกล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับในคนไข้ที่บางทีปัสสาวะไม่ออก อาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานเกร็งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแนะนำให้คนไข้ยืดเหยียดบ่อยๆก็มีความจำเป็นมากๆเหมือนกัน นะครับสามารถดูว่าลองทำตามกันดูได้ นะฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในณตอนนี้เนี่ยเรามีเทคนิคอันใหม่นะครับสำหรับในคนที่ไม่สามารถออกกำลังกายได้หรือมีปัญหาเรื่องการ ข้อจำกัดในการบริหารแล้วก็จะมีการใช้ตัว neuromodulation หรือการกระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยนของกระแสประสาทขึ้นมาใหม่ นะครับซึ่งที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้จะเป็นเก้าอี้นั่งนะครับหรือเป็น repetitive peripheral magnetic stimulation หรือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า หลักการของเครื่องนี้ก็คือจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไปที่บริเวณกล้ามเนื้อและบริเวณเส้นประสาทบริเวณอุ้งเชิงกรานพอกระตุ้นปุ๊บก็จะมีการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นและตรงนี้เองเนี่ยยังสามารถใช้ในกระตุ้นในกรณีที่เส้นประสาทมีการบาดเจ็บก็ได้ทำให้มีเส้นประสาทมีการทำงานขึ้นใหม่ ครับก็เป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ได้ในตอนนี้แล้วเราก็เอามาใช้ในคนไข้ที่เบาหวานได้เหมือนกันในคนที่มีปัญหาเรื่องการบีบตัวหรือมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะ นะครับครับเพราะฉะนั้นก็คือขอจบการบรรยายในเท่านี้นะครับถ้ามีใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ทีนี้โดยส่วนตัวค่ะอาจารย์มีฟังแล้วสนใจมากๆเลยแล้วผู้ฟังก็น่าจะสนใจเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากจะเริ่มหรืออยากจะไปฝึกการเอ็กซ์ไซส์แบบนี้ถ้าเกิดว่าในพวกโรงพยาบาลหรือว่าที่ไหนเนี่ยเราควรจะไปเริ่มยังไงหรือแผนกไหนติดต่อตรงไหนอะคะอาจารย์ค่ะ
ก็ในโรงพยาบาลนะครับในแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูก็จะมีหน่วยที่สามารถแนะนำได้สมมติว่าถ้ามีปัญหาเรื่องตัวอุ้งเชิงกรานไม่แข็งแรงนะครับหรือปัญหาปัสสาวะเล็ดราดสามารถส่งมาที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูได้หรือในบางแผนกที่อย่าง ระบบทางเดินปัสสาวะอาจจะมีหน่วยที่สามารถฝึกกล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้เหมือนกัน
อื
นะครับ
ม
สามารถส่งได้
ค่ะแต่ว่าถ้าเบื้องต้นแล้วหากยังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นต้องไปปรึกษาที่โรงพยาบาลอะไรก็คือทำตามที่อาจารย์ได้แนะนำไปสามารถทำได้ด้วยตนเองได้อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ทำง่ายๆท่าคีเกลหรือการขมิบตรงอุ้งเชิงกรานขมิบก้นหรือขมิบตรงช่องคลอดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรือจริงๆถ้าเป็นของคุณผู้ชายเนี่ย ถ้าจะให้พูดให้ง่ายๆก็คือ อย่างตอนตื่นเช้าเนี่ย อวัยวะเพศของผู้ชายจะ มีการแข็งตัวใช่ไหมฮะการทำคีเกลของผู้ชายก็คือการขมิบบริเวณโคนของอวัยวะเพศให้มีการกระดกให้แข็งมากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นการทำคีเกลใน feeling ของผู้ชาย
อืมค่ะอาจารย์งั้นแสดงว่าจากเมื่อกี้ที่ฟังจากที่อาจารย์วลีรัตน์ท่านได้บรรยายไปบอกว่าไอ้ตัวกระเพาะปัสสาวะเป็นกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยเราไม่อาจจะฝึกได้แต่ว่าถ้าเรามาสามารถฝึกกล้ามเนื้อรอบๆก็คือตัวอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะช่วยสามารถส่งเสริมการที่เราจะกั้นปัสสาวะหรือควบคุมได้ถูกต้องไหมคะอาจารย์อาจารย์ช่วยขยายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะค่ะอืม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ในบางครั้งเนี่ยคนไข้เบาหวานเนี่ยมีกล้ามเนื้อบริเวณ เนื่องจากเส้นประสาททำลายตัวการสั่งการของกล้ามเนื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยให้มาแข็งแรง ทดแทนเพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อทำให้การบิดตัวของกล้ามเนื้อรอบๆกระเพาะปัสสาวะเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเลยจะทำให้กลั้นได้ดีมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับ
โอเคอาจารย์ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแต่เวลาเราค่อนข้างจะจำกัดอยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับผู้ฟังทิ้งท้ายค่ะก่อนที่เราจะลาอาจารย์ไปค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก็ในคนไข้เป็นเบาหวานนะฮะสิ่งสำคัญมากๆก็คือต้อง ฝึกกำลังกล้ามต้องควบคุมน้ำตาลให้ดีก่อนนะครับแล้วถ้า มีปัญหาเรื่องการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นอกเหนือจากการให้ยาแล้วเนี่ยอย่าลืมคิดถึงเรื่องการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การกลั้นปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นด้วยเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ไพฑูรย์มากๆเลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ